สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ เอาพ้อกับบ่าวตึงช่วงบรรยากาศเที่ยงๆครับมื้อนี้ครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายนครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวโคมแม่ลูกครับ เป็นลูกเพศเมียนะครับ เด้อมื้อนี้ครับ เครื่องดำมาทั้งสองครับพี่น้องครับ งัวเครื่องดำลูกแรกอย่างดีครับ อนาคตไกลแน่นอนครับ สำหรับงัวแม่ลูกโคมนี้ครับ โคมนี้บ่าวตึงเปิดไว้ที่ครับ 52,000 ครับ เป็นราคาจับต้องได้ครับตัวนี้ครับ สีดีครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่อยากขาดน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อยครับ เป็นงัวปล่อยธรรมชาติครับ เดี๋ยวบ่าวตึงฉีดยาบำรุงให้ครับแม่ครับ เพราะว่าขาพยาธิบ่ฉีดครับ เพราะว่าแม่เพิ่นได้ขึ้นแล้วครับมื้อนี้ครับ มื้ออื่นไผสนใจครับ ผสมเทียมได้ครับ หรือไผต้องการผสมโตก็ได้ครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ ผสมให้ฟรีครับพี่น้องครับ บ่บวกเพิ่มครับ ค่าสมครับ นอกนั้นเอาไปลุ้นเอาครับ ว่าจะติดบ่ครับ นี่ครับ ขึ้นครับ น้ำใสปิ้งนะครับ น้ำย่อยใสปิ้งเลยครับ โคนหางครับ โอ้ เงาหางใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ พ่วงหางสีดำครับ หางยาว เล็บดีครับ บ่ทกบ่ถอนครับ นมสี่เต้าครับ ท้ายสูง 130 บวกครับ โอ้ งัวสดใสแฮงครับ แม่ลูกแรกครับ 52,000 ครับ นมสี่เต้าครับ หน้าขาดำครับ งัวลักษณะนี้ครับ บางคน หลายคนที่ชื่นชอบครับ งัวลักษณะนี้ครับ สีแบบนี้ครับ สีหมากตาลสุกแน่บ่สุกแน่นี่ครับ โอ้ แต่ว่าเพิ่นให้ลูกดีครับ ลำโตยาวครับ หนังหนาครับ ลูกเพิ่นครับ เป็นลูกเพศเมียเครื่องดำครับ ลูกเพศเมียเครื่องดำครับ นี่ลูกครับ วัย 3 เดือนกว่าครับ โอ้ เพศดำครับ เงาหางใหญ่ๆครับ ลูกครับ เชื่องครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเชื่องครับ ใครอยากได้งัวฮู้งัวเชื่องโคมนี้เลยครับ จัดไปครับ โคมนี้ครับ 52,000 ครับ ใกล้ๆส่งฟรีนะครับเด้อ ใกล้ๆส่งฟรีครับ ไกลบวกค่ารถอีกครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งเองครับ มื้ออื่นเช้าผสมเทียมได้ครับ แม่นี่ครับ ใครต้องการพ่อพันธุ์ใดครับ บอกบ่าวตึงมาเลยครับ มีพ่อพันธุ์ให้เลือกครับ SS 568 ครับ พริกแดงครับ ฮุตตันครับ มาทาดอครับ เลือกมาเลยครับ พ่อพันธุ์นี่ครับ หรือจะเอาพริกแดงก็ได้ครับ หรือว่า SS มัมมี่ก็ได้ครับ โอ้เป็นตาเลี้ยงครับงัวโคมนี่ครับงัวสดใสแห้งครับเป็นงัวลูกแรกครับ อนาคตไกลๆครับ เลี้ยงไว้รับรองบ่ผิดหวังครับโคมนี่ครับเพราะว่าลูกเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับเป็นลูกเพศเมียอย่างดีครับ งัวโครงสร้างใหญ่หนังหนาครับ ขวัญจับมองนั่งทับทั้งแม่ทั้งลูกครับ อย่าขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับแม่ครับหนังหนาอยู่ครับ นี่ครับครับขวัญจับมองนั่งทับครับ งัวจับได้บายได้ครับงัวเชื่องๆครับ หน้าตาสดใสครับ ลูกแห่งเป็นตาหักครับลูกครับหู้ครับ ทั้งเชื่องทั้งหูครับลูกครับ ขวัญจับมองนั่งทับครับลูกครับนั่งปุ๊บนี่เลยครับทับเลยครับ ใครสนใจครับโคมนี้ครับนมสีเต่าครับ 52,000ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ถ่ายทำโดยบ่าวตึ๋งปทุมราชครับพี่น้องครับ นี่เป็นซ่องสมโตครับ บ่าวตึงผูกใส่กับซ่องผสมโตครับ เพิ่งเฮ็ดมาใหม่ครับซ่องเกาสีกนะครับ ใครสนใจแล้วครับเห็นคลิปนี้แล้วครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับมื้อนี้ครับ จัดส่งมืออื่นได้ครับพี่น้องครับโทรมาเลยครับ52,000ครับนมสีเต่าครับ โอ้ลูกเพิ่นเป็นแต่ใหญ่ครับพี่น้องครับหนังหดตัวโยเลยครับลูกครับโครงสร้างเพิ่นได้ครับ เล็บดีคอขาดีครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ ช่วงนี้บรรยากาศก็ร้อนครับปทุมราชร้อนแห้งครับ แนมหาฝนก็สิบ่มีแล้วครับพี่น้องครับฟ้าแจ้งจางฟางครับ มึงครับก้อนเมฆเป็นห่างๆครับ อันนี้บรรยากาศท้องฟ้าครับท้องฟ้าอำเภอปทุมราชครับ โอ้น้ำย่อยออกเริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ มื้อเช้าผสมได้ครับเทียมครับ น้ำย่อยครับ เหนียวตุ้ยตุ้ยครับ สมเทียมได้มื้อเช้าครับ สุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมครับพี่น้องครับ52,000ครับโคมนี่ครับ ฝ่าวโทรด่วนเลยครับใครเห็นครับ อนาคตใกล้ๆครับตัวนี้ครับเป็นงัวลูกแรกครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ